สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดสูตรเลขเด่นเลขเด็ดมาเลยรู้ก่อนออกแจกกันฟรีๆสดใหม่วันต่อวันกับสีสูตรง่ายๆค่ะ สูตรแรกค่ะจะเป็นหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยรางวัลที่สามหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักพันรางวัลที่สามหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบรางวัลที่สองและหลักพันรางวัลที่สองบวกหลักหน่วยรางวัลที่สองค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบยกกันทุกงวดไปสู่งวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยเอาละค่ะเราก็ทำการจับคู่หน้าคุณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น สิบแปดคูณสี่สิบแปด ค่ะเท่ากับ แปดหกสี่ หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ แปดสิบแปดคูณสามสิบเก้า ค่ะเท่ากับ สามสี่สามสอง สี่สิบหกคูณสิบสาม ค่ะเท่ากับห้าเก้าแปด หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะจะได้เป็นศูนย์ สี่ ห้า แปด สาม เก้า สอง และหกค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะจะได้เป็นศูนย์บวกห้าเท่ากับห้า แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด สี่บวกสามเท่ากับเจ็ด และสามบวกสองเท่ากับห้าค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่ได้ค่ะจะได้เป็น ศูนย์ แปด หก สี่ สาม สี่ สาม สอง ศูนย์ ห้า เก้า แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด ห้า แปด เจ็ด ห้า ห้า สอง สอง หก และ เก้า สี่ สาม สอง ค่ะ ในสูตรนี้มีเลขเด็ดรางวัลใหญ่เข้าเต็มๆถึงสามรางวัลใหญ่ด้วยกันนั่นคือ ศูนย์ สี่ ห้า แปด ห้า แปด เจ็ด ห้า และ ห้า สอง สอง หก ค่ะ ตัวเลขที่เข้าทั้งหมดนะคะ ก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณตัวเลขเด็ดรู้ก่อนออกกับเลขเด็ดมาเลในงวดที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ทำการจับคู่หน้าคุณคู่หลังเพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรเหมือนเดิมเลยค่ะ ก็จะได้เป็น ห้าสิบแปดคูณเจ็ดสิบห้า ค่ะ เท่ากับ สี่สามห้าศูนย์ สี่คูณห้าสิบแปด ค่ะ เท่ากับ สองสามสอง หลักพันไม่มีใส่เลขศูนย์ไปเลยค่ะ ห้าสิบสองคูณยี่สิบหก ค่ะ เท่ากับ หนึ่งสามห้าสอง เลขเดี่ยวที่ได้ค่ะ จะได้เป็น สี่ ห้า สาม สอง หนึ่ง และ ศูนย์ ค่ะ ตัวเลขจากสูตรค่ะ จะได้เป็น สี่บวกสอง เท่ากับ หก สามบวกหนึ่ง เท่ากับ สี่ ศูนย์บวกสาม เท่ากับ สาม และ ศูนย์บวกสอง เท่ากับ สอง ค่ะ แนวทางเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะจับคู่ชุดให้ก็จะได้เป็น สี่สามห้าศูนย์ ศูนย์สองสามสอง หนึ่งสามห้าสอง สี่ห้าสามสอง สามสองหนึ่งศูนย์ หกสี่สามสอง และหกหกสามหกค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะ ใครชอบตัวเลขไหนเรียงสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มกันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แอดบอกทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะ ถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะ แอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆตึงเรื่องเน้นๆสูตรงวดต่องวดมาให้ทุกคนนี่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรใหม่หวยเด็ดๆกับช่องวันนี้รวย